นาทีนะลูก
สวัสดีค่ะพี่เซียนแดนใต้
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม
ค่ะตอนนี้อยู่ด้วยกันประมาณสามช่องนะคะพี่
ก็อาจจะยังกินหัวหอนนะเนาะ
ครับ <laughs> ได้เลยครับ
จ้า ต่ออาตั้งแต่ต่องวดยังไม่ได้สัมภาษณ์กันเลย
ไปใส่หลาลิ้นคน
ครับ
ค่ะ
เอ่อ
เมื่อนี้จะ
เอ่อ นี่ก็เป็นเอาแบบสรุปเลยนะฮะ
ที่ว่าเราหอยอะไร
อ๋อสรุปเลยเนาะ
ตัวละพันสองสอง
ครับผม
จ้ะ
ทั้งทั้งบนทั้งล่างนะครับ
ค่ะ
โอ้สองไงแล้วคือฟันบน
เพราะว่าใกล้ใกล้วันเข้ามาแล้วนะครับ
โอ้วันจะมาสองแปด
เอาครับแนวทางบนก่อนนะครับ
เรื่องอย่างนี้ฟัน แต่สองบน
งวดวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
ค่ะ
เรียลิงดังแค่นั้นต้องออกแปดสอง
วิ่งบนนะครับ ผมให้เด่นไปที่เลขสองรองที่เจ็ดนะฮะ
ก็หายไปก่อนขึ้นหนึ่ง
วิ่งบนเด่นสองรองเจ็ดเหรอคะ
ครับผม วงกลมตัววิ่งไปที่เลขสองเลยได้เลยครับ
โอ้เด่นสองบนเดี๋ยวนะคะเด่นบนรองที่เจ็ดนะคะ
ครับ
ค่ะ
สายรูดถ้าจะรูดก็ให้รูดดูที่เลขสองนะครับ ที่บนนะฮะ แต่ว่าผมจะจับคู่เด่นไว้แค่สามชุดนะฮะ
ค่ะ
มีเอ่อสองห้าสองเจ็ดแล้วก็สองแปดครับ
มึงแต่งานรับช่องได้สอง
โอ้สองห้าสองเจ็ดสองแปด
หกล้าน
แต่ว่าสองแปดนี่ซื้อไม่ได้แล้วล่ะค่ะพี่
ครับผม
จะลองสุดค่ะ
ใช่ครับ เพราะว่าแถวนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันครับผม
อืมจ่ายครึ่งก็ไม่จ่ายใช่ไหมคะ
กินชาบูอะไรแบบนี้วะ
ถ้าครึ่งหนึ่งอาจจะได้อยู่ครับ แต่ว่าเป็นเป็นบางที่นะครับ
แต่หนูชอบมากเลยนะสองแปดเนี่ยครึ่งหนึ่งก็จะเอาอยู่
ใช่ครับ
อืม
จ่ายครึ่งก็ต้องเอาครับ เพราะว่าผมทำสูตรร้อยมาลัยนะครับ อันนี้คือไม่ไม่เกี่ยวกับสูตรนี้นะ คือสูตรร้อยมาลัยคู่เดียวนะ มันได้ที่สองแปดเลยครับงวดที่แล้วได้ที่เจ็ดเก้าแต่ว่าผมมีลังเลไง
โอ้ อ๋อร้อยมาลัยเนี่ย
ใช่ครับ
อืมน่าจะมาแล้วแหละ
ผมไปฟัน เอ่อ ผมจับคู่นะสามตัวบนนะรอบที่แล้วโค้งสุดท้ายนะ ผมลงไปอ่ะ
ใส่นี่มา
เก้าเจ็ดเก้าแล้วก็แปดเจ็ดเก้าผมลงไปแค่นี้นะ ผมไปตัดเก้าเจ็ดเก้าออก
อ๋อ ทำไมเขา
เสียหายเลย
โค้งสุดท้ายหนูไม่ได้อะ
ใช่ครับ ผมลงไปเฉพาะในกลุ่มนะครับเพราะว่าผมลังเลเลขไม่รู้ว่ามันจะเข้าหรือเปล่าแต่พอดีมันเออมันเข้าอะฮะ
อ๋อในกลุ่มในกลุ่ม โอ้ตั้งว่า สามตัวเลย
ครับผม
อืมแล้วแล้วแล้วงวดนี้สามตัวได้ไหมคะ
สามตัวได้ครับได้
ค่ะ ตอนนี้สองตัวมีสองห้าสองเจ็ดสองแปดนะคะ
ครับผม
ค่ะ สามตัวเลยค่ะพี่
คู่ชุดสามตัวนะครับ หลักร้อยผมทำไว้ที่เจ็ดสามแล้วก็แปดนะครับ
หลักร้อยมีเจ็ดมีสามมีแปด
ครับผม
อืม
ไม่ไม่จะด่าอืม
เดี๋ยวให้ผมเลือกนะผมเลือกหลักร้อยแค่เพียงหนึ่งเดียวนะฮะผมเลือกไปที่เลขสามก็แล้วกัน
แบบมัน มันเป็นแม่ค้าขายเสื้อผ้าแต่แล้วมันก็ขายดีแล้วมันก็ขายอันนี้นำจั่งซี้
นึกว่าจะเลือกเจ็ด
ผมเลือกสามนะครับ
อีหลีได้นี่หนูหนูบ่อยากเผยเนี่ยนะ
ค่ะ
ที่หนูถือเลขตลอดน่ะตั้งแต่ง่ายมาอยู่นี่หนูออกนี่มาประจำหนูหนูบ่ต้องซื้อ
จับคู่เด่นนะครับมีสามสองห้า
สามสองห้า
ตลอดบ่ถือ ไม่จะบอกว่าไง
สามสองเจ็ดแล้วก็สามสองแปดครับ
อืมไม่บอกเขา
ข้างบนเราบ่ฟังเนาะ
สามสองเจ็ดสามสองแปด
ฮะ
ครับ
เลขสามตัวเราฟัง
เด่นไปที่เอ่อสามสองห้านะครับ
สามตัวเราบ่ได้
สามสองห้า
อืมถามมา
ครับผม
อันนี้สิมันก็สิคือเด็กน้อยพูดว่าได้
ค่ะ
ชุดชุดเดียวเลยนะฮะเด่น
แม่
เด่น
เด่นชุดเดียวที่เหลือก็เป็นรองนะครับสองชุด
มาทำพญานาค พญานาคมันก็หลายเลยเพิ่นก็ออกบ่คือบ้าน
ค่ะ
ครับ
อิหยังล่ะ
สามสองห้าสามสองเจ็ดสาม
แต่ถ้าท่านใดอยากจะได้ชุดเต็มก็หลักร้อยนะครับมีเจ็ดมีสามมีแปดนะครับให้เอาหลักร้อยไปใส่ที่คู่ท้ายได้เลยนะครับผม
อืมบางบางครั้งอ่าบางครั้งเผื่อเผื่อเราไม่ชอบหลักร้อยที่สามใช่ไหมคะให้ให้จับเอาภายในสามตัวนี้เนาะ
ใช่ครับ
หาตะกรุดมาเขียน
ครับ ใช่ครับ
อืมค่ะค่ะ
อืมอัดอยู่แต่ยังไง
ในส่วนของล่างนะครับ
ค่ะ
เลขล่างผมให้เอ่อวิ่งนะครับวิ่งห้านะครับ
ล่างวิ่งห้า
เอาเอาตัวรองด้วยดีกว่าไหมฮะ
ค่ะลองลองไว้ก็ได้เนาะ
ไก่มันโชคนี่หามาใส่
อารองไว้ที่เลขเก้าครับผม
ไก่มันโชคไปใส่เงี้ยหลัง
เด่นห้ารองเก้า
ยังเป็นหลายตัวตัวกระสอบกระสอบมาขายไปเป็น
ครับเดี๋ยวผมจับคู่เด่นให้นะฮะทั้งตัวเด่นหลักแล้วก็ตัวเด่นรองนะครับ
ของขลังบ่
ค่ะ
มีหนูมีของขลังมาก
เด่นห้านะครับมีเอ่อ
อืมไม่อยากบอกอยู่
ห้าศูนย์ห้าสามห้าหกครับ
บ่ขลังนี่บ่ได้มันแม่ต้องขลังนำ
ห้าศูนย์ห้า
ค้างเอาซุ่มไปนำ
อือ
สาม
เดี๋ยว
ขายซุ่มนำ
ห้าหก
แล้วก็ตัวรองนะครับจับไว้ที่เก้าศูนย์แล้ว
เอาซุ่มไปนำเด้อ
บ่ขลังนี่
ก็เก้าห้าครับ
เก้าศูนย์เก้าห้า
บ่ได้บ่อยู่
ครับผม
แต่ก่อนตะกี้พี่ขายจักจั่นเนาะ
ตัวเน้นนะครับตัวเน้นเอ่อเน้นไปที่เก้าศูนย์นะครับชุดหนึ่ง
มีคนไปบอกมาแล้วบอกขายของนะ คือว่า
เก้าศูนย์
อู้หนูบอกว่าแม่จักจั่นตัวนี้ห้องแม่คืนนี่ห้องหนูก็ตกใจออกมาเบิ่ง
แล้วก็ห้าหกนะครับ
ห้าหก
ห้องก็จังเสียงจักจั่นอีหลีนี่โอ้
อืม
ครับผม
ตื่นเช้าขึ้นมาแอดถือเลข
แต่ห้าเก้านี้ไม่มาใช่ไหม
ถ้าสายวิ่งนะครับสายวิ่งสายวิ่งผมให้วิ่งห้านะครับที่ล่างนะ
ตั้งเก้าศูนย์มันออกเก้าศูนย์อีหลีโอ้ยตัวละตัวละเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
วิ่งห้าล่าง วิ่งสองบนนะคะ
ครับผม
หัวนะ
ครับ
แต่เมื่อกี้วิ่งเก้าก็เข้า
โอ้โห
ที่ฟันที่บนใช่ไหมคะ
ใช่แม่นึกว่าเอาไปมันห้องอีหลีคันตู้สิมาสอนมันก็ห้องตัวนี้เนาะ
ใช่ครับ เข้าอยู่ครับแต่ว่าผมเอ่อไม่ได้ลงให้เนาะเจ็ดเก้าผมไปลังเลเพราะว่ามันติดเลขกระแสด้วยผมกลัวมันจะไม่มาแล้วผมไปร้อยมาอะไรได้เจ็ดเก้าด้วยรอบที่แล้วตัวคู่เดียวเลยนะฮะ
แม่ถือเลขสามตัว เราว่าไป
อ๋อแต่แต่งวดนี้ร้อยมาลัยได้ที่สองแปดใช่ไหมคะ
ใช่ครับสองแปดนะครับ
ก็อัน
อ๋อ
เราโทรมาก็เลยตั้ง
ถ้าออก
แต่ดังมากแต่ไม่รู้มาหรือเปล่าเนาะวันนี้
ใจว่า เรา
แต่เมื่อกี้เจ็ดเก้าก็ดังมากนะพี่มันยังมา
แม่หนูอัดเสียงแอร์ไว้อยู่ได้บ่ขออนุญาตลงเลยบ่เพราะว่า
ใช่ครับเจ็ดเก้า
ตอนนี้เรา
คนสิบ่เชื่อ
ดังมากเลย
เราคิดว่าเลขที่มันดังจะไม่ออกแต่มันออกทุกทีเลยเดี๋ยวนี้น่ะ
ว่าเออแม่เอาบูชาจักจั่นไปแล้วเนี่ย สิไปเฮาลงอยู่
ใช่ครับเขาเออมันเหมือนกับว่าทยอยออกอะเนาะ
แต่แม่บ่จังซี่คนบ่เชื่อเด้ คนก็สิบ่แม่นเอาลงนี่คนมาฟัง
ค่ะ
แต่ก็ติดติดไว้ได้นะครับ
หลายจักจั่นตัวนี้
ครึ่งครึ่งครึ่งราคาก็ต้องเอาละ
ฟังหลังมามาว่า เอาที่ก็ออกกลายเป็นเมา
เนาะ ขอให้มา
ตัว
ครับผม
ไม่เกินว่าซั่นเฮาเลยบ่ได้ใส่หมอ
ทีเถอะ แต่ว่าไม่ได้เยอะหรอก
เฮาเลยเอาเก็บไปแล้ว บัดนี้ เอฟ ซี ลงมา
ก็บางที่ก็ไม่ไม่รับเลยนะ
ของมันมีหรอกเป็นจังโอ้ก็เป็นจังซั่นอยู่เด้อ
ใช่ใช่จ่ายครึ่งก็คือติดแปดตั้งแต่แปดศูนย์จนถึงแปดเก้าคือครึ่งก็ไม่จ่ายเลยพี่
เออ
ใช่ครับ
เฉพาะเลขวิ่งก็ยังจ่ายครึ่งเลยบางที่
แล้วแต่ยังว่าพี่พี่เอาถึงว่า
เลขวิ่งนะบางตัวนะที่ผมสืบๆมานะไม่รับเลยฮะเป็นบางตัวนะครับบางตัวที่แบบ
กุดอีหยัง
เนี่ยเหมือนหลักแปดตอนนี้ไม่รับแล้วนะฮะ
ก็เลยถามว่าเอ้า
อืม แปดอะไรก็ไม่รับทั้งสิ้น
เอาแล้วก็แล้วเอาเราไม่อยู่ก็สอบ
ไม่รับเลยครับทั้งวิ่งทั้งรูดครับ
เอาไม่อาจารย์สร้าง
อ๋อ
เออ
อ่าพี่
บนล่างเลยนะครับผม
ก็เลยบอกเอฟ ซีว่าบ่มี
งวดนี้พี่ไม่ได้เลขอ่ารับพิเศษมาเหรอคะ
แต่โทรถามบ่มีแต่ว่ามีมีกับโทรถามว่าเองต้องโทรถามหนู
เลขรับยังยังไม่ได้ครับ
อ๋อ
เออ
หนูบ่มีมัน
ครับเดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยให้วันเอ่อก่อนวันออกหรือว่าวันออกก็ได้ครับไม่
มันก็ยังอยู่ที่
ค่ะเป็น
ยังทันนะ
ที่
เป็นโค้งสุดท้าย
ขายแต่
ไม่รู้ว่าเขาจะส่งให้หรือเปล่าใช่ครับ
นะคะ แต่ว่าเมื่อกี้ไม่เข้าเนาะ
ดีหรือยัง
ไม่ไม่เข้าครับไม่เข้า
แต่วันนั้นเข้าที่ห้าสี่สี่เนาะ
อยู่เข้าไปสนุก
ครับ
ค่ะ เป็นยังไงทางภาคใต้ตอนนี้เป็นยังไงพี่บรรยากาศ
ตอนนี้ฝนฝนตกครับผมฝนตกแต่ว่าไม่หนักมาก
โอ้ตอนนี้อยู่แถวอุดรก็ หนาวแล้วก็เป็นเหมือนฝนตกอย่างหล่ะเขาเอิ้นลินลินบ่
อ๋อมีฝนดินด้วยนะฮะ
ฝนตกปรอย
ครับ
ๆหนาวมากพี่ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ฮะยี่สิบสามยี่สิบสี่องศา
หนูเขาว่าได้ตอนที่ได้อีกที่จะหนูคนหนึ่ง
ตู้พระนี่หนูพระหนูไปนั่งเนาะ
ร้อยมาลัยได้ที่สองแปดนะฮะที่บนนะครับถ้าท่านไหนชอบก็จัดไปได้เลยเอาหลักร้อยไปใส่ครับ
แต่ว่าของหลวงนี่
หลักร้อยพี่หนูชอบเจ็ดหนูจะ
ห้องห้องพระบ่ฮะ
ครับ สูตรนี้ไม่หลุดนะฮะหลักร้อยพอดีงวดงวดงวดที่แล้วผมให้อีกสูตรหนึ่งไปอีกสูตรหนึ่งมันหลุดนะครับแต่ว่าสูตรนี้มันเดิน
อืม
เดินมาเก้างวดแล้วนะฮะ
ร้อยมาลัยเนี่ย
ยังไม่หลุดเลยนะครับผม
ใช่ไหมคะ
สูตรร้อยมาลัยเดินผมได้มาห้างวดนะครับผมลองลองทำเล่นๆดูเออพอดีมันเข้าจริงๆของเขาเนาะ
อืมพอดีทำเล่นๆมันมาตรงกับเลขดังทุกงวดพี่ก็เลยไม่ค่อยสนใจเนาะ
อยู่ถามเรื่อง
ใช่ครับ
อืม
พอดีเดี๋ยวถ้าลงไปเดี๋ยวกลัวว่าลงไปมันไม่มีผลนะเนาะบางที่เขาก็ไม่รับเลย
ค่ะ
บ่เกทำห้องมา
ครับผม
แต่ถ้า
แต่งวดนี้มันมันต้องลงอะครับยังไงก็ต้องลงให้
ใช่ สมมุติออก จริงๆเนาะแปดสองนี่หนูว่าคงจะสุดยอดมากเลยเนี่ย
ครับถ้าออกตัวนี้นะเอาหลักร้อยผมไปใส่ได้เลยฮะรับประกันว่าเข้าสามตัวตรงแน่นอน
อืมนี่เนาะ จะเป็น
หลักร้อยมีอยู่สามสามตัวนะครับ
จะเป็นเจ็ดสองแปด
ประมาณนั้นนะครับสามสองแปดเจ็ดสองแปดแล้วก็ถ้าหามก็จะเป็นแปดสองแปดนะฮะ
อืม แปดสองแปดก็ยังอั้นเลยพี่ตอนนี้ <coughs> แปดแปดเก้าก็อั้น
อั้นครับอั้นอั้นถ้าถ้าหลักแปดนี่คือ อย่างว่าเนาะ ทั้งบนทั้งล่างเลยเขาไม่รับเลยฮะตอนนี้นะ
อืม
คือไอ้ที่ซื้อก่อนน่ะเขาคืนหมดเลย มันต้องไปหาสลากอย่างเดียวอะครับสลากรู้ว่าจะได้หรือเปล่าถ้าขึ้นเลขบนนะ
อืม หนูไปดูมาสามสี่แผงแล้วไม่มีติดแปดสักตัวเลยพี่ ตอนนี้น่ะถ้าถ้ากระแสลอตเตอรี่เหลือเหลือหลักเจ็ดแล้วก็หลักสามเยอะมากเลย
หายากนะครับ อ๋อ
จะเหลือตั้งแต่เจ็ดศูนย์จน
แต่ผมคิดว่า น่าน่าจะหนีนะครับงวดนี้นะ
ใช่ไหม
น่าน่าจะลดแต้มอะลดแต้มหรือว่าเพิ่มแต้มหรือว่าสักแต้มสองแต้มนี่แหละประมาณนั้นเลยครับผม ในความคิดผมนะ
แต่หนูว่า หนู <laughs> ไม่รู้ยังไงอ่ะ
แต่ถ้ามาแบบ
หนู
เป๊ะๆอย่างเงี้ยดีเลยนะคนจะได้มีตังค์กันไง
ใช่หนูหนูว่ามันจะมาสองแปดแน่ๆแหละพี่หนูเป็นยังไงไม่รู้
แต่ถ้ามาตัวนี้นะคือก็ก็ดีครับ คือทุกคนนะรู้หมดเลยเลขตัวเนี้ยผมดูแล้วทุกคนรู้หมดเลยครับ
ค่ะ
ถ้ามาตัวนี้ก็ดีครับจะได้มีตังค์กันไง
น้อยน้อยก็ยังดีกว่ายังไม่ได้สักบาทเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับผม
เนี่ยบางคนเนี่ย ได้เลขมาทุกงวดแต่พอมาติดจ่ายครึ่งก็ไม่เอาทั้ง ทั้งจะได้ตังค์แต่ไม่ได้เลย
อืมบางคนจ่ายครึ่งไม่เอาจริงๆใช่
ค่ะ
จะเอาเต็มเนี้ยบางคนเขาซื้อน้อยไงครับเขาซื้อแบบ
ค่ะ
สิบบาทยี่สิบบาทอย่างเงี้ยถ้าแบบซื้อตามบ้านๆนะนะ แล้วไปจ่ายโดนจ่ายครึ่งอีกเขาก็แบบเออไม่ซื้อดีกว่าประมาณนั้น
ค่ะพี่อ่างั้น
ครับผม
งั้นเรามารอโค้งสุดท้ายของพี่เนาะเผื่อได้เลขลับพิเศษมา
โอเคครับ
อืม ตอนนี้ฝนก็กำลังตกลงมาแล้วปอกแป๊กปอกแป๊ก ค่ะโอเคงั้นพี่ตอนนี้เวลาก็ได้แล้วพี่ให้พร
ครับ
เอฟ ซี เลยก็ได้นะคะ
ครับผมก็เลือกซื้อสลากกันไว้ก่อนนะครับเลขที่ผมวางให้นะครับแต่ผมว่างวดนี้เข้าแน่นอน ครับผมโชคดีครับทุกท่านครับผม
<laughs> ค่ะงั้นก็รบกวนพี่เซียนแดนใต้แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ